สวัสดีค่ะ อาจารย์รินตื่นมารวย หรืออาจารย์รินบ้านสร้างสุขนะคะ คนที่กำลังเป็นกระแสเมื่อช่วงเย็นนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้อง ขอโทษแฟนเพจทุกท่าน ขอโทษผู้ติดตามข่าวสาร ในส่วนไหนถ้าอาจารย์มีส่วนเกี่ยวข้อง อาจารย์จะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันจะจบได้ด้วยพื้นฐานของความเป็นจริง อาจารย์ได้เห็นคลิปที่ ลูกชายคู่กรณีได้กล่าวอ้างแล้วนะคะ อาจารย์ต้องบอกว่าพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะขอพื้นที่ในการพิสูจน์เจตนารมณ์ตัวเอง ส่วน ในประเด็นที่เขาพูดถึงเรื่องสายมูพูดถึงเรื่องการแนะนำความฝันเนี่ย เป็นปกติค่ะ เพราะสายมูเป็นสายศรัทธา ความเชื่อการจะฝันถึงท่านเท้าเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ ส่วนทำลายรู้เห็นรางวัลที่หนึ่งด้วยไหมเนี่ย มันมีอะไรที่ สอดคล้องกันและลึกกว่านั้นนะลึกตั้งแต่ตั้งต้นมาเลย อาจารย์ขอพูดทีเดียวในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกมา แก้ตัวหรือปฏิเสธนะคะ ว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์หรือ ใดๆทั้งสิ้นนะขอให้เป็นในเรื่องของหนึ่งขั้นตอนของการชี้แจงตัวเอง ขั้นตอนของ การศาลสู้คดีนะแต่เจตนารมณ์ต้องบอกเลยว่า บางสิ่งที่น้องพูดไปในคลิปอะค่ะ พี่ลินก็อยากจะถามว่ามันผ่านการกลั่นกรองมาจากใครนะคะ คือ หนูอยากฝากบอกพี่นะ ถ้าพี่จะจบอะพี่ต้องจบด้วยความจริง พี่ต้องจบด้วยพื้นฐานของความจริง แล้วก็อย่าสร้างเรื่องเพิ่ม ทุกคนบอบช้ำบอบช้ำมามากพอ หนูเองก็เหมือนกันค่ะ หนูต้องยอมรับผลที่หนูโง่เขลาเบาปัญญาคิดว่าพี่คือผู้มีพระคุณ ไว้ใจมาก แล้วก็ มีหลายอย่างนะที่หนูรู้แล้ว แต่พี่อาจจะยังไม่รู้ว่าหนูรู้ แต่ถ้าพี่หาทางลงแบบนี้ หนูอาจจะต้องปกป้อง ตัวเองในส่วนที่หนูไม่ได้ผิดนะคะ แล้วก็ในส่วนว่าหาผลประโยชน์กับน้องบิ๊กเอ็มเนี่ย จะต้องบอกเลยว่า บริบทมันจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างค่ะ หนูรู้จักน้องบิ๊กเอ็มดูแลน้องบิ๊กเอ็มมา หนูไม่เคยให้น้องบิ๊กเอ็มถือวัตถุมงคลแม้แต่ชิ้นเดียว เพื่อทำการขาย หรือแม้แต่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว การกินข้าวการอะไรส่วนตัวหนูแทบจะ ไม่มีภาพคู่ระหว่างหนูกับน้อง เพราะหนูรู้ดีว่าน้องเป็นบุคคลที่มีมูลค่า เป็นบุคคลที่กว่าเขาจะสร้างตัวมาแบบนี้ หนูรู้ความเหน็ดเหนื่อยของชื่อเสียงคนนะคะ กว่ามันจะสร้างขึ้นมามันใช้เวลากี่ปี เจตนานี้ไม่มีในความคิดหนูแน่นอน ฉะนั้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน อาจารย์ลินจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆ ถ้า ตัวเองได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องไหน แต่ อาจารย์ลินต้องขอ พื้นที่ ในการปกป้องตัวเองเพราะตัวอาจารย์ลินเองไม่ใช่ตัวคนเดียว มีลูกสาวมีครอบครัว มีบุคคลที่ยังรักอาจารย์อาจารย์ไม่อยากให้พวกเขาเหล่านั้นผิดหวัง ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณสำหรับเสียงวิจารณ์ จริงๆอาจารย์ต้องขอบคุณทุกท่านที่ด่าทอนะคะเพราะว่ามันเป็น แรงเตือนใจให้อาจารย์ ต้องเป็นคนดีจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อย่าพลาดอีก ดูคนให้เป็น อาจารย์ขอบคุณทุกเสียงวิจารณ์ทางทางอินเทอร์เน็ตค่ะอาจารย์ขอบคุณจริงๆที่ท่านช่วยเตือนสติอาจารย์นะคะ พรุ่งนี้ความจริงน่าจะกระจ่างค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ